เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราไปหลอกลวงไปเชิญชวนพยายามที่จะ ให้พวกเราทำความเข้าใจเลยเชิญอาจารย์ปัดมาเนี่ย สต็อกไปแล้วเนี่ยเราก็มาศึกษาเชิญคุณประทีปว่าใครต่อใครเข้ามาทั้งหมดเนี่ยให้มารับรองมาเรียนรู้เนี่ยเราเลย ยกร่างใหม่ขึ้นมาแล้วก็ไปหาอาจารย์ปัดด้วยไปหาอาจารย์ถวิลไปดีด้วย ช่วยคำชี้แนะกับเรา ว่าเราจะไปช่องทางไหนช่องอย่างไรและคนที่เราขาดเสียไม่ได้ก็คือคุณกอบศักดิ์ ท่านบอกว่าถ้าเราเสนอกฎหมายโดยฝ่ายค้าน รัฐบาลก็ไม่ด้วย ถ้าเสนอโดยรัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้านก็ค้านอย่าง คิดดู แล้วก็บอกว่าถ้าร่างฉบับนั้นผ่านนะ เราเห็นด้วยเนี่ยที่ร่างร่วมกันกับ กระทรวงเนี่ยจะยุ่งแน่นอน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ครับวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงครับ ครับวันนี้ผมจะได้นำเรื่อง ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมสวัสดิการชุมชนมาเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับผมสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 3 ครับได้มีโอกาสไปร่วมรับฟังร่าง ที่สถาบัน บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือมอนิด้านะครับผม ซึ่ง รายละเอียดในร่างตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด 43 มาตรากับ 5 หมวดนะครับผม ซึ่งรายละเอียดท่านจะได้รับฟังการสัมภาษณ์กับประธานผู้ริเริ่ม ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมสวัสดิการชุมชนครับคือคุณ แก้วสังชูครับ
คือกองทุนสวัสดิการชุมชนเนี่ยถ้าพูดในหลักของธรรมะเนี่ยคือเป็นกองบุญที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันบริจาคนะครับหรือสมทบเข้ามาเนี่ยเพื่อเป็นกองบุญ ไว้ดูแลเมื่อเวลาเขาทุกข์ยากลำบาก นะครับรวมตัวกันคนวันละบาทนะครับนี่หลักการของมันความเป็นเจ้าของกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่สาระของมันไม่ใช่เงินออมนะเป็นเงินออมเงินฝากไม่ใช่เป็นเงินทำบุญที่ทุกคนเนี่ยร่วมทำบุญร่วมกันแต่ทำบุญครั้งนี้เป็นทำบุญคุณภาพชีวิตของเขาเอง นะครับมีหลักการบริหารโดยคนในชุมชนเนี่ยเป็นหลักในการทุกสาขาอาชีพเราไม่เว้นนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในระดับก็เอาบนสุดก็เอานะครับเราไม่ได้เว้นเราไม่ได้มีข้อจำกัดในนี้หลักการว่าอะไรที่ไม่มีชนชั้นอะไรไม่มีอะไรไม่มีระดับเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงกองทุนนี้ได้ง่ายขึ้นจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นที่สงขลาจากพี่ชบยอดแก้วท่านเสียชีวิตไปแล้วนะและท่านไปทำมันได้สัก2 ปีเนี่ยท่านได้นำเรื่องนี้ขึ้นมาทำแบบงานวิจัยด้วยและหลังจากนั้นก็ทางสถาบันเห็นว่าเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญและก็เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของสถาบันด้วยที่จะส่งเสริมให้ชุมชนมันเข้มแข็งเป็นเมนูหนึ่งของสถาบันเป็นคน ริเริ่มในการคิดและทำเรื่องนี้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้นำเรื่องนี้เข้าสู่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนคือพช.
เพื่อต้องการให้พชเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักเพราะตามเจตนารมณ์ของพชเนี่ยส่งเสริมให้ชุมชนเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ยจัดทำสวัสดิการและหลังจากนั้นพี่ชบก็เดินสายดำเนินการตั้งแต่ปี 48 จนมาถึงปัจจุบัน 15 ปีแล้วแต่ว่าหลังจากในระหว่างดำเนินการตั้งแต่ปี 48 แต่มันมาเห็นผลในเชิงขยายที่สู่พื้นที่ต่างๆเนี่ยปี 53 ที่ตอนนั้นรัฐบาลท่านเอ่ยนามได้เป็นนายกเราก็ได้เสนอเรื่องนี้ และผ่านคุณหญิงสุภัตราและผ่านใครต่อใครขึ้นมาเนี่ยเขาก็เห็นด้วยไปศึกษาแล้วเห็นด้วยตั้งงบประมาณขึ้นมาสมทบเป็นประกาศเป็นวาระขึ้นมาโดยอัตโนมัติแล้วหลังจากนั้นเราจะขยายจากเดิมเนี่ยมี200กว่าตำบลกว่ากองทุนเป็นเมื่อปี 53 เนี่ยและถึงปัจจุบันเนี่ยเรามี 5,000 กว่ากองทุนมีสมาชิก5 ล้านกว่าคนและก็มีเงิน10,000 กว่าล้านในหมื่นกว่าล้านเนี่ยเป็นเงินสมทบเป็นเงินบุญของชาวบ้านวันละบาทเปอร์เซ็นต์แต่เงินจากรัฐก็ส่วนหนึ่งและก็เงินจากท้องถิ่นและก็จากอื่นๆเนี่ยจากไอ้นี่คือเรื่องที่ไปที่มาหลักของเราเนี่ยตั้งหลักอยู่ที่คุณภาพเขามีความเดือดร้อนเนี่ยเจ็บป่วยไม่สบายนะครับเมื่อเกิดภัยวิบัติเกิดวิกฤตแม้แต่โควิดเนี่ยเราก็ช่วยเอามาช่วยเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่แต่สมาชิกนะช่วยทุกอย่าง ช่วยทุกคน แม้เงินทอดผ้าป่าเราก็ทอดผ้าป่า ทำบุญในคือทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตเราก็ต้องดูแลบทคำว่ารักษาพยาบาลเนี่ยเราไม่ใช่เงินรักษาพยาบาลไม่ใช่แต่ว่าการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเนี่ยเขามีอยู่แล้วของเราเองเนี่ยให้เป็นเวลาเขาไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่มีค่ารถไปโรงพยาบาล เขาไม่เวลาสามีป่วยภรรยาไปเฝ้าเนี่ยที่จะจ่ายโรงพยาบาลไอ้นี้เราก็ดูแลตรงนี้แหละดูแลที่รัฐเนี่ยไปเติมไปต่อยอดคือมันมีวัตถุประสงค์หลักนะคือการร่างกฎหมายต้องมีวัตถุประสงค์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนจะถึงกฎหมายฉบับนี้เราก็ได้วิเคราะห์ได้ศึกษากองทุนการเงินต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เพราะเงินมันมากขึ้นเนี่ยมันล่อแหลมมากขึ้นเนี่ยก็มีการสะท้อนจากสมาชิก 5,000 กว่ากองทุนเนี่ยประชุมครั้งใดจัดสมัชชาทีใดเนี่ยก็บอกว่าเมื่อไหร่เราจะมีพรบของเราเองนะครับเลย จากความคิดเหล่านั้นเนี่ยคณะกรรมการร่วมกับสถาบันมาศึกษาพอศึกษาเสร็จเราก็มาร่างพรบนี้ขึ้นมาเนี่ยพรบนี้วัตถุประสงค์2วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์แรกระดับกองทุนสวัสดิการเป็นนิติบุคคลเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดทำไมต้องเป็นนิติบุคคลเพราะ มีคนมาบริจาคเข้ามาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปหักล้างภาษีได้แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลมีกฎหมายรองรับเราสามารถหักล้างภาษีเหมือนกับ CSR ระหว่างตัวบริษัทกับตัวองค์กรชุมชน ตัวที่2ประเด็นที่2เพื่อรองรับความเสี่ยงเพราะในวันนี้กองทุนสวัสดิการเนี่ยมันเติบโตทั้งคนทั้งเงินกองทุนมี5 ล้าน10 ล้าน นะครับแล้วคนก็ 3,000 4,000 เนี่ย แล้วเราจะต้องการที่จะป้องกันให้คนดีๆเนี่ยอย่าเกิดความเสียหายทางสังคมถ้ามีกฎหมายรองรับขึ้นมาเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายส่งเสริมที่เขียนระบบสวัสดิการไม่ใช่ การจัดการสวัสดิการไม่ใช่คือส่งเสริมใครพร้อมที่จะเดินเข้ามาก็อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักนะครับกฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่กฎหมายบังคับเป็นกฎหมายส่งเสริมส่งเสริมให้คนเนี่ย ที่เข้ามาร่วมกันเนี่ย ยกระดับนะครับไม่ได้บังคับ เข้ามาโดยความสมัครใจกฎหมายเป็นแค่เครื่องมืออันนี้สำคัญนะไอ้ที่ผ่านมาเราเคยร่างกฎหมายมาแล้วแต่มันเกิดเป็นกฎหมายบังคับพอบังคับขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความแข็งตัวเพราะตัวชาวบ้านตัวชุมชนเนี่ยมันกว้างมากเราก็เลยเป็นกฎหมายส่งเสริม รับทุกคนรับทุกเรื่องที่จะเข้ามาส่งเสริมให้กองทุนการเนี่ยมันยกระดับขึ้นไปเป็นหลักใหญ่ของการพัฒนาในคนในชุมชนทางก็แล้วกันให้กับคนแต่กฎหมายฉบับนี้เป็นเครื่องมือ นะครับต้องไปแล้วเนี่ยเราก็มาศึกษาเชิญคุณประทีปว่าใครต่อใครเข้ามาทั้งหมดเนี่ยให้มารับรองมาเรียนรู้เนี่ยเราเลย ยกร่างใหม่ขึ้นมาแล้วก็ไปหาอาจารย์ปัดด้วยไปหาอาจารย์ถวิลไปดีด้วย ช่วยคำชี้แนะกับเรา ว่าเราจะไปช่องทางไหนช่องอย่างไรและคนที่เราขาดเสียไม่ได้ก็คือคุณกอบศักดิ์ ท่านบอกว่าถ้าเราเสนอกฎหมายโดยฝ่ายค้าน รัฐบาลก็ไม่ด้วย ถ้าเสนอโดยรัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้านก็ค้าน